สวัสดีค่ะ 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 กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนนะคะ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทั้งผู้ที่เป็นกำลังใจให้โชคมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะคะ ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ให้โชคขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์ และส่งกำลังใจมากับให้โชคโดยตลอดนะคะ ให้โชคยินดีนะคะ ที่ได้พบเจอทุกท่านผ่านในช่องทางของ YouTube และก็ได้เป็นสะพานบุญนะคะ ส่งให้ทุกท่านนะคะ ได้มากราบนมัสการปู่ผ่านช่องทาง YouTube เช่นกันนะคะ เช่นเคยนะคะ วันนี้ให้โชคเอาบรรยากาศนะคะ ของวัดสว่างธรรมบันดาล บ้านยางงาม ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างแดนดินนะคะ มาฝากท่านผู้ชมนะคะ นี่เป็นหลวงพ่อพระงามนะคะ เป็นหลวงพ่อพระงามนะคะ ผู้ใดมาขอพรก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ และบรรยากาศรอบนอกนะคะท่านผู้ชม บรรยากาศรอบนอกตรงนี้นะคะก็จะเป็นซุ้มประตูทางเข้าปู่ย่าท่าเสด็จนะ ให้โชคต้องขออนุญาตนะคะ เพราะว่าไม่ได้ไปถ่ายที่ไหนนะคะ ก็คือถ่ายที่เดียวก็คือวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แนวทางในการให้โชคลาภนะคะ ก็จะเป็นแนวทางเดียวกันนะคะ ก็จะไม่หลายตัวนะคะ เพราะว่าให้โชคก็ไม่ได้ไปถ่ายทำที่อื่นเลยนะคะ ถ้าให้โชคได้มีโอกาสไปถ่ายที่อื่นนะคะ ให้โชคก็คงมีตัวเลขหลายๆตัวมาฝากท่านผู้ชม แล้วก็คงเข้าทุกงวดนะคะ 1,000,000%เลยนะคะ เพราะว่าถ้าให้โชคไปหลายที่นะ ค่ะ ให้โชคพามากราบขอพรหลวงพ่อพระบันดาลค่ะท่านผู้ชม ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ในวัดสว่างธรรมบันดาลนะคะ ซึ่งให้โชคก็ให้ชมบรรยากาศนะคะ รอบนอกนะคะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ให้โชคได้เคยพูดในแต่ละคลิปนะคะ ก็จะเริ่มมาจากหลวงพ่อพระงาม ซุ้มประตูทางเข้าปู่ย่าท่าเสด็จนะคะ หลวงพ่อพระบันดาลนะคะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่รอบนอกนะคะ ก็เชื่อกันว่านะคะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้นะคะ ก็จะมีเทวดานะคะ มาปกปักรักษานะคะ ท่านก็จะเห็นเรานะคะ เวลาเราไปขอพร และก็ให้โชคนะคะ ก็ได้ขอบารมีนะคะ ปู่ฤาษีนะคะ ขอเอารูปมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้กราบนมัสการนะคะ ผ่านหน้า YouTube นะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจนะคะ ให้กับ FC นะคะ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เพราะว่าปู่ท่านนะคะงดรับแขกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน 2564 เป็นต้นมาเลยนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับแขกหรือว่าทำพิธีต่างๆนะคะ เพราะว่าด้วยสถานการณ์ของโควิด-19 นะคะ ต้องรักษาตามกฎระเบียบนะคะ เพื่อป้องกันการกระจายของเชื้อโรคนะคะ ท่านผู้ชมก็เหมือนกันนะคะ อย่าลืมเซฟตัวเองด้วยนะคะ ให้โชคก็เป็นห่วงทุกท่านนะคะ เพราะว่าตามข่าวนะคะ ทุกพื้นที่นะคะ มีการระบาดของเชื้อโควิด-19 นะคะ อย่างรุนแรงนะคะ ระบาดอย่างรวดเร็วมาก ก็ล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ไปทางไหนก็อย่าลืมแมสนะคะ เป็นอาวุธสำคัญนะคะ เราก็ต้องรักตัวเองแล้วก็รักคนอื่นด้วยนะคะ ก็ให้โชคก็ส่งความเป็นห่วงนะคะ ผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ทุกท่านที่เข้ามาฟังให้โชคนะคะ ค่ะ โดยปกตินะคะ ปู่ท่านนะคะ ถ้าหากว่ามีการรับแขกนะคะ ท่านก็จะทำพิธีต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจิมรถ เจิมกระเป๋า เจิมวัตถุมงคล เจิมป้ายร้านค้า ตรวจดวงชะตาราศี สะเดาะเคราะห์ พาขอขมากรรม รักษาโรค อาบน้ำมนต์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับญาติโยมนะคะ ค่ะ ถ้าหากว่าสถานการณ์คลี่คลายนะคะ ทุกท่านก็คงได้มากราบนมัสการปู่นะคะ ด้วยตัวของท่านเองนะคะ ให้โชคก็จะเป็นสะพานบุญนะคะ แจ้งข่าวให้กับท่านผู้ชมนะคะ มี FC บางท่านนะคะ ท่านก็โทรมานะคะ โทรมาอยากมาอยากมานะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึงปู่นะคะ แล้วก็อยากจะมากราบปู่ด้วยตัวเองนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์น่ะ โควิดไม่สามารถที่จะมาได้นะคะ ก็ขอให้ท่านน้อมจิตน้อมใจเอานะคะ รำลึกนึกถึงปู่นะคะ เดี๋ยวปู่ท่านก็จะไปหาในความฝันนะคะ หลายคนนะคะฝันถึงปู่แล้วก็บอกว่าปู่ไปที่บ้านนะคะ บางทีก็บอกว่า ปู่น่ะไปบอกตัวเลขนะคะ แล้วตัวเลขมันก็ออกจริงๆค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขที่ปู่ท่านเมตตาบอกในฝันน่ะออกจริงๆค่ะ ก็ให้โชคก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ นี่ก็คือบุญกุศลนะคะ จากการรำลึกนึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เรานับถือนะคะ ก็ค่ะ ให้โชคก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับทุกบุญกุศลนะคะ ที่ทุกท่านนะคะ ได้ร่วมทำได้ร่วมสร้างทุกบุญกุศลนะคะ ที่ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะ ได้โอนผ่านมาทางบัญชีวัดนะคะ ให้โชคขออนุโมทนาบุญกับทุกบุญกุศลนี้นะคะ ขออาราธนาบารมีองค์พระธาตุพนม อาราธนาบารมีคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ในวัดสว่างธรรมบันดาลแห่งนี้นะคะ ดลบันดาลให้ทุกท่านทุกคนนะคะ พบเจอแต่ความดีไม่มีทุกข์ พบเจอแต่โชคลาภและความสุขนะคะ มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะ โดยเฉพาะในวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นี้ให้โชคขอให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ค่ะและคลิปนี้นะคะให้โชคนะคะก็ได้รับเมตตาจากปู่ท่านนะคะ ให้ดูนะคะอักษรย่อนะคะอักษรย่อนะคะ ซึ่งอักษรย่อวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นเป็นอักษรย่อตัวเลขมงคลตัวไหนนะคะอย่าลืมเม้นด้านล่างนะคะเม้นด้านล่างใต้คลิปนี้เลยนะคะเราจะปังไปด้วยกันนะคะเฮงไปด้วยกันนะคะเรานะคะมาแลกเปลี่ยนแล้วก็ดูเป็นแนวทางนะคะว่าเราเห็นตรงกันไหมนะคะกับอักษรย่อนะคะที่อยู่ใน คลิปนี้นะคะที่ให้โชคจะให้ดูนะคะซึ่งเราได้รับเมตตาจากปู่ท่านนะคะซึ่งเสริมความมั่นใจนะคะปู่ท่านเน้นย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะคะก็คือเสริมความมั่นใจ ให้ท่านผู้ชมนะคะว่าจะเห็นเป็นตัวเดิมไหมตัวเดียวกันไหมวันนี้นะคะก็ได้รับเมตตาจากปู่ท่านนะคะเน้นย้ำให้อีกรอบนะคะว่าอักษรย่อมงคลนี้เป็นอักษรย่อมงคลแทนตัวเลขตัวไหนบ้างนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวเลขตัวไหนคะ อย่าลืมเม้นด้านล่างนะคะเพื่อกัลยาณมิตรทุกคนของเรานะคะเราจะรวยเราจะเฮงเราจะปังไปพร้อมๆกันค่ะแตกแน่นอนค่ะในวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นี้นะคะรวยๆเฮงๆปังๆค่ะ